มีการค้นพบพืชสายพันธุ์ใหม่ก็คือผลไม้แห่งดิน แม้จะดูแตกต่างจากมันฝรั่ง แต่ว่าคุณสมบัติก็คล้ายคลึงกับมันฝรั่งแน่ หลัวหลาน เจ้ามีผลไม้แห่งดินนี่อีกไหม มันฝรั่งไม่เพียงแต่ใช้เป็นอาหารหลักได้เท่านั้น แต่ว่าวิธีทำยังเรียบง่าย หลากหลาย และยังเข้ากันได้ดีกับเนื้อสัตว์ทุกประเภทอีกด้วย ทอด ผัด ทอดแบบจุ่ม หรือว่าตุ๋นก็อร่อยดี ทำเป็นเฟรนช์ฟราย มันฝรั่งทอด มันฝรั่งบด แพนเค้กมันฝรั่ง มันฝรั่งบด ราดน้ำส้มสายชู ซี่โครงหมูตุ๋นกับมันฝรั่ง หมูตุ๋นกับมันฝรั่ง ก็แค่ผลไม้แห่งดินเท่านั้น ในเมื่อพวกเจ้าชอบขนาดนี้ งั้นข้าก็จะมอบให้พวกเจ้าแล้วกัน ยังไงซะ ในเมืองราชาอสูรเจ้าของสิ่งนี้ก็มีเยอะแยะอยู่แล้ว ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นของขวัญของการพบกันกับพวกเจ้าก็แล้วกันนะ คุณหนูหลัวหลานช่างใจดีจริงๆนะ ให้ผลแห่งดินกับพวกเราเยอะมากขนาดนี้ ขอบคุณคุณหนูหลัวหลาน มันฝรั่งเยอะแยะไปหมดเลย ปลูกได้เหมือนมันเทศเลย แบบนี้เผ่าต้าเจ๋อก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารและเสื้อผ้าอีกต่อไปแล้ว แล้วมันปลูกยังไงกันล่ะเนี่ย เหมือนกับมันเทศหรือเปล่านะ ถามบีน่าดีกว่า แม้ว่าคุณหนูหลัวหลานจะให้พวกเรามากมายแต่ว่าสักวันก็ต้องกินหมดอยู่แล้ว ถ้าปลูกได้เหมือนมันเทศก็คงจะดี คุณหนูหลัวหลานมันปลูกยังไงเหรอ ต้องปลูกยังไงเหรอ และต้องรดน้ำเท่าไหร่ล่ะเนี่ย ต้องปลูกได้อยู่แล้วสิ ก็ฝังไว้ที่ใต้ดิน ส่วนเรื่องน้ำก็ ข้าไม่เคยปลูกนี่นาปลูกไม่เป็นหรอก ผลแห่งดินก็คล้ายๆกับมันเทศนั่นแหละ ทั้งสองชนิดต้องเพาะต้นกล้าก่อนแล้วค่อยปลูก ไม่ต้องรดน้ำมากเกินไป แค่ให้ดินชื้นเล็กน้อย ไม่ต้องสร้างฐานรองรับอะไรหรอก ส่วนพวกแมลงนะก็มีอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเราต้อง ผู้หญิงจากเผ่าเล็กๆอย่างยินจูจะรู้เรื่องการปลูกพืชได้มากขนาดนี้ได้ยังไง ต้องเป็นป่ายคุณแน่ๆที่สอนนาง ทำไมข้าถึงไม่เห็นเขาทำงานหนักมากขนาดนี้ ตอนที่อยู่ที่เมืองราชาอสูรเลยล่ะ โธ่เอ้ย ทำไมจะต้องปลูกด้วยตัวเองให้มันลำบากด้วยล่ะ ข้าจะให้คนเอามาส่งให้ตะกร้าใหญ่ๆมาทุกปีก็ได้เลย จริงอย่างนั้นเหรอเนี่ย ขอบคุณสำหรับน้ำใจของเจ้ามากเลยนะ แต่ว่าพวกเรารับไว้ไม่ได้หรอก ให้พวกเราแค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะนะ ต่อไปพวกเราก็จะพึ่งพาตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้วการที่จะต้องพึ่งพาคนอื่น ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเสมอ มันก็คงจะอยู่ได้ไม่นาน ถ้าไม่ต้องการก็ช่างสิ เหมือนข้าจะรู้แล้วนะ ว่าทำไมพี่เถิงเซียวถึงได้ชอบนาง แต่ยังไงซะข้าก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ ข้าอยากได้พี่เถิงเซียว ข้าจะต้องทำให้พี่เถิงเซียวเห็นด้านดีของข้า ท่านพ่อเคยบอกว่าถ้าจะเอาชนะใจใครสักคน ก็ต้องเอาชนะปากท้องของเขาให้ได้ก่อน ครั้งนี้ข้าต้องทำได้แน่นอน หาเจอแล้ว พี่เถิงเซียว ข้าเอาของอร่อยมาให้พี่ด้วยล่ะ หลัวหลาน สวัสดีนะ ยินจูเจ้าอยู่ด้วยเหรอเนี่ย หลัวหลาน ข้าเอาอาหารมาส่งให้พวกเถิงเซียวนะ เจ้ามาพอดีเลย มาสิ มานั่งกินด้วยกันไหม
หลัวหลาน เจ้ามาได้ไงเนี่ย
นี่ของพวกนี้จะทำหมดเลยเหรอ ใช่ อาหารทั้งหมดนี้ใช้ผลแห่งดินที่เจ้าให้ข้าครั้งก่อนไงล่ะ หอมจังเลยนะ ของที่ยินจูทำเนี่ยดูน่าอร่อยจังเลย ไม่ใช่สิ ข้าจะยอมแพ้แบบนี้ไม่ได้ พี่เถิงเซียว ข้ามีเรื่องอยากจะคุยกับพี่ พี่มากับข้าหน่อยได้ไหม
คุยกันอยู่ที่นี่ไม่ได้หรือไง ยินจู นี่คือคนรักของเถิงเซียว ในเมืองราชาแห่งอสูรที่ไปคุณพูดถึงใช่ไหม ทำไมเจ้าไม่ห้ามล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากว่านางพาเถิงเซียว กลับไปยังเมืองราชาอสูรจริงๆนะ
เสี่ยวโน่ เจ้าอย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของป่ายคุณสิ เถิงเซียวแค่ปฏิบัติกับหลัวหลานเหมือนน้องสาวตัวเอง นอกจากนี้มันไม่มีประโยชน์สำหรับข้าที่จะหยุดสิ่งนี้นะ หลัวหลานพยายามมากเลย เถิงเซียวจะต้องอธิบายให้นางฟังเอง
ข้ากับยินจูยังมีธุระที่จะต้องไปทำนะ ต้องขอตัวก่อนนะ พวกเจ้าก็ค่อยๆคุยกันไปล่ะ
เสี่ยวโน่
เถิงเซียว เห็นแก่ที่เราเป็นสหายกัน ข้าขอเตือนเจ้า รีบพูดให้นางเข้าใจซะ ไม่อย่างนั้นความลังเลของเจ้าจะไม่เพียงแต่ทำให้นางเจ็บปวดเท่านั้น แต่ยังจะทำให้ยินจูเสียใจอีกด้วย ทำร้ายทั้งสองคนอย่างนั้นเหรอ
พี่เถิงเซียว รีบดูสิ นอกจากผลแห่งดินแล้ว ข้ายังทำอย่างอื่นมาให้พี่ด้วยนะ
หลัวหลาน เจ้าไม่จำเป็นต้องทำเรื่องพวกนี้เพื่อข้าจริงๆนะ เจ้าเรียกข้าว่าพี่ชาย งั้นข้าก็หวังว่าเจ้าจะเห็นว่าข้าเป็นพี่ชายของเจ้าจริงๆ และข้าก็เห็นเจ้าเป็นน้องสาวมาโดยตลอด พวกเราไม่สามารถพัฒนากลายเป็นคู่ครองกันได้หรอกนะ
แต่ว่าพี่กับยินจู
ข้ากับยินจูและลูกๆอยู่ด้วยกันมีความสุขมาก หลัวหลาน เจ้าก็รู้จักนิสัยของข้าดี ถ้าข้าไม่ชอบใคร ข้าขอยอมตายดีกว่าที่จะต้องอยู่กับนาง
พี่เถิงเซียว ข้าจำได้ว่าตอนที่ยังเด็ก พี่ถูกพวกของหนานท่ารังแก และราชาสิงโตก็ไม่ปกป้องพี่ พี่บอกว่าพี่ต้องพยายามอย่างหนักในการฝึกฝน และวันหนึ่งพี่ก็จะทำให้พวกเขามองพี่ด้วยสายตาใหม่ และทำให้พวกเขารู้สึกเสียใจ ตอนนี้พี่กลับเต็มใจที่จะอยู่ในเผ่าเล็กๆ และปล่อยให้พวกเขาหัวเราะเยาะพี่ต่อไปเหรอ
นั่นเป็นเรื่องของเมื่อก่อน หลัวหลาน สำหรับข้าแล้ว เมืองราชาอสูรกลายเป็นเรื่องในอดีตไปแล้ว ข้าไม่ใช่เถิงเซียวผู้ที่เคียดแค้นอีกต่อไปแล้ว และข้าก็มีชีวิตเป็นของตัวเองแล้ว และข้าก็ไม่อยากเกี่ยวข้องกับพวกเขาอีกแล้ว
แต่ว่าหนานเท่ายังแค้นพี่มาก พี่เถิงเซียว พี่คงยังไม่รู้ หนานเท่าได้รู้ข่าวที่ว่าพี่อยู่ในเผ่าต้าเจ๋อแล้ว และกำลังส่งคนมาทำร้ายพี่แล้วนะ
นานเธอส่งคนมาอย่างนั้นเหรอ เขารู้ข่าวของข้าได้ยังไง หนานเธอรู้ที่อยู่ของข้าแล้ว แล้วนักบุญหญิงล่ะ นางรู้ไหม
ราชาสิงโตส่งคนมาตามพี่ และหนานเธอก็ส่งคนของเขามาติดตามด้วย แล้วก็บังเอิญโชคดีมากที่คนของเขาช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกขับไล่ออกจากเผ่าต้าเจ๋อไว้ได้ และก็เอาข่าวของเจ้าไปบอกด้วย
ผู้หญิงที่ถูกขับไล่ออกอย่างนั้นเหรอ จะต้องเป็นซูเฟยแน่ๆ ในเมื่อนางไปที่เมืองราชาอสูร นักบุญหญิงก็คงเกรงว่าจะปิดไม่อยู่แล้ว
หนานเธอกำลังปกปิดข่าวของพี่เป็นความลับจากราชาสิงโต เพราะกลัวว่าราชาสิงโตจะพาตัวพี่กลับไปยังเมืองราชาอสูรและเข้ามาแทนที่เขา
อย่างนั้นเองเหรอ แบบนี้ก็เยี่ยมเลยนะสิ
ดีที่ไหนกันเล่า ที่เขาปกปิดราชาอสูรก็เพื่อที่จะฆ่าพี่นะ พี่เถิงเซียว สิ่งที่ยินจูสามารถให้พี่ได้ข้าก็ให้พี่ได้เหมือนกัน และอีกอย่างข้าก็ยังให้พี่มากกว่านั้นได้ด้วย ขอแค่พี่แต่งงานกับข้าด้วยการสนับสนุนของข้าด้วยความสามารถของพี่ พี่ก็จะสามารถกลายเป็นราชาเสือขาวคนต่อไปได้ และพอถึงตอนนั้นก็ไม่มีใครดูถูกพี่ได้ ไม่มีใครรังแกพี่ได้ นี่คือสิ่งที่พี่ปรารถนาเมื่อตอนเป็นเด็กไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
หลัวหลาน ตอนนี้ในใจของข้ามีแค่ยินจูเท่านั้น เจ้าอย่าเสียเวลากับข้าเลยนะ กลับเมืองราชาอสูรไปเถอะ
เสี่ยวโน่อะไรของเจ้าเนี่ยจู่ๆก็ลากข้าออกมา พวกเรายังกินข้าวไม่อิ่มเลยนะ และอีกอย่างเถิงเซียวและหลัวหลานก็อยู่ด้วยกันตามลำพัง แบบนี้ก็ไม่ดีนะ
ไม่ใช่หรอกนะยินจู ข้ากำลังให้โอกาสเถิงเซียว พูดกับหลัวหลานให้เข้าใจ เพื่อที่นางจะได้ไม่คุกคามเจ้าอีกนะ และอีกอย่างข้าก็ไม่ได้นอนกอดเจ้ามาหลายคืนแล้ว ข้าก็อยากอยู่กับเจ้าตามลำพังเหมือนกัน ถึงไม่อยากให้เจ้าเถิงเซียวนั่นมารบกวนเรา
ก็ใครกันล่ะ ใครใช้ให้เจ้ายุ่งตลอดทั้งวันทั้งคืน
เป็นความผิดของข้าเองที่ข้าละเลยเจ้าไปหลายวัน ให้ข้าชดใช้ให้เจ้าตอนนี้เลยดีไหม
ชดเชยอะไรเหรอ
ท่านหลัวหลานไม่ต้องเสียใจแล้ว แม้ว่าเถิงเซียวจะปฏิเสธท่าน แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ดีพอนะ ในเมื่อเถิงเซียวบอกแล้วว่าจะไม่ไปกับท่าน ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้พวกเรากลับเมืองราชาอสูรกันดีไหม พอเรากลับมาราชาเสือขาวจะเลือกนักรบที่เก่งที่สุด มาเป็นคู่ครองของท่าน คนอย่างเถิงเซียวคงอยู่ได้ไม่นานหรอก
อยู่ได้ไม่นานอย่างนั้นเหรอ หลิวเฟิง นี่เจ้าหมายความว่ายังไง
วันนี้มีหน่วยผู้พิทักษ์มารายงานว่า พวกเขาพบร่องรอยของไม้จินและพวกลูกน้องในบริเวณใกล้เคียงแล้ว
พวกเขามาถึงแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว พวกเขาจะไม่มีทางปล่อยเถิงเซียวไปแน่ และนี่ก็ถือว่าเป็นการเอาคืนให้คุณหนูยังไงล่ะ
ท่านพี่เถิงเซียวจะตายไหมนะ ท่านพ่อเคยบอกกับข้าว่า ถ้าไม่ได้มันมาก็ให้ทำลายมันทิ้งดีกว่า ดังนั้นข้า หลิวเฟิง พรุ่งนี้จะไปหาไม้จินซะ บอกกับพวกเขา